สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SweetieG_STM นะคะ วันนี้เราก็เหมือนเดิมอยู่ในเกม Luma Island ใน part ที่ 2 หรือวันที่ 2 แหละ โอเค เราต้องทำอะไรต่อ จากครั้งที่แล้วนี่ tutorial คือเขาสอนเราเสร็จหรือยังนะ เสร็จแล้วปะเสร็จยังก็ไม่รู้อะน่าจะยังมะ หรือว่าขอกด M โอ้ย อันนี้คือเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือเกาะทั้งเกาะใช่ไหมเกาะแบบ Luma ทั้งเกาะเลย แล้วเราต้องยังไงอะตรงนี้มันเหมือนจะมีเมืองนะเราจะไปทางนี้ได้ไง มันใช่ทางที่ปิดหรือเปล่าวะหรือว่ามันมีทางไปได้วะเดี๋ยวอาจจะต้องลองหาดูเนาะก็ดูเป็นเกาะที่ใหญ่นะ ตรงนี้เหมือนเราจะไปมาบ้างแล้ว ตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราค่อยตะเวนหาคือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาให้เราไปหรือเปล่า เพราะมันเป็น demo เนาะอาจจะต้องรอเกมปล่อยแบบปล่อยตัวเต็มนะแล้วเราก็อาจจะไปต่อได้ เอากดโชะอันนี้ copper นี่ว่ะเราเฉาะไว้ก่อนนะ โอ้โห นานมาก นานกว่าหินเยอะเลย จะเฉาะเข้าปะเนี่ย อันนี้ตีไปกี่ทีแล้วก็ไม่รู้ โอ้โห ตีจนท้อโอ้โห ท้อจัดเลยอันนี้ แต่ตรงเนี้ยเหมือนจะไปได้อะลองไปปะ แล้วเราจะได้สร้างไอ้นี่กี่โมง ไอ้ที่หลอมแร่ปะสร้างที่หลอมแร่ก่อนปะเดี๋ยวนะ เรากด อันนี้ อันนี้ไงนี่ อันนี้ปะอันนี้แหละ เราเอามาตั้งไว้ตรงใกล้ๆกันเลย วางเป็นโซนเดียวกัน หมุนหมุนใช้อะไรบ้าง ใช้ charcoal เหรอ เอาจากไหนอะอันนี้คือใช้หินตรงนี้ได้ เราเลือกอันนี้ ใส่เข้าไป 1 2 3 3ก้อน แล้วอันนี้ใช้ charcoal จาก โอ้โห ต้องลงเหมืองดิ แสดงว่ารูดีหรือเปล่าอ่ะ เราลองไหมลองไปปะลองเลย แต่เราไม่มีอาวุธเลยนะ อุ๊ย น่าใช่ละ อุ๊ย นี่มันเหมืองนี่ว่า อุ๊ยอุ๊ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง อุ๊ย ดูดูดูมันวิบวับวิบวับไปหมดเลย ถ้าเราไปแล้ว อุ๊ย มันมองไม่เห็นเลยดิ ถ้าเกิดมาตรงนี้ ตรงนี้มีคริสตัล คริสตัล โบะ หินคริสตัลของภูเขา โอ้โห มันจะฟาดเสร็จกี่โมง นานมาก นานมาก ได้อะไร อุ้ยมืดเลยมิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจเงาตัวเอง What the fuck มันคือมันมืดนะทำยังไงอะทำยังไงถึงจะแบบอุ้ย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 เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะเอ้ย อันนี้เอามาได้ปะ เราขอได้ป่ะเนี้ย เอา อยากจะได้ดีไม่ได้อยากจะฟันที่โอ้ แย่แล้ว แล้วเราจะไปเอา charcoal ได้จากไหนมันเหมือนให้เราไปเอาได้เยอะมากแต่เราไปไม่ได้ โอ้ยไม่ได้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 เสียงแม่งโคตรน่ากลัว <laughs> อะไรก็ไม่รู้ แต่เราไปทำไอ้นี่อะไรกัน โคมไฟหรือคบเพลิงอะไรอย่างงี้อันนี้เอาไปได้ปะเอาลงเหมืองได้ปะเนี่ย เอ้ยไม่ได้นี่มันตีหินเลยดิ โอ้ยเราอยู่ตรงไหนละตรงนี้ อันนี้ได้พอดีโหมันเหมือนมีอะไรให้เราทำเยอะเหมือนกันนะแต่เรายังทำไม่เสร็จสักอย่างเลย <laughs> โอ้มันใช้6อันนี่วะ เอาอันนี้1 2 3โอเคเราต้องไปหาของเพิ่มแหละเราไปหาของเพิ่มกันนะทุกคน ปุ๋ยปะดูปะปุ๋ยปะดุยปะดูอันนี้คือทางไปเมืองปะ เหมือนจะใช่เลยนะขอดูแมปอีกที นี่มันเหมือนจะไปได้แต่อาจจะต้องรอเกมเสร็จก่อนเปล่า กั้นเอาไว้ไม่ให้ไป อันนี้มันก็มีของแต่เราก็ยังไม่รู้วิธีว่าจะทำยังไง หรือถ้าเราลองไปตรงอื่นเรื่อยๆโอ้ยมันดูมีที่ไปอีกนะ มันดูมีที่ไปเลยอะ แต่เราอย่าลืมนะว่าเราจะต้องหาชาโคให้ได้ จะไปเอาจากไหนอ่ะ งั้นเราสำรวจไปก่อนละกันระหว่างนี้ อันนี้มันมีอะไรมีสมบัติอยู่ข้างบนเฉาะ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 เผื่อฟุกได้ชาโคไงนะเผื่อมันอยู่ในกล่องสมบัติอะไรอย่างงี้ไปได้แล้วนี่ เยี่ยมเปิด เย่ขอ charcoal หน่อยครับโอ้ไม่มี charcoal เลยไอเห็ดมันเยอะมากเลยเนาะเห็ดนี่เอามาทำอะไรได้ปะ ต้องลองต้องลอง อันนี้มันเยอะไปหมดเลยเอ้ยมัน cotton เหรอ คือทำอะไรได้ ได้ cotton เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าตรงนี้มันโอ้โหป่าแบบยังรก ต้องค่อยๆไป มันฟาร์มเห็ดปะเฮ้ยตรงนี้มีไฟ เราต้องเอามาซ่อมเหรอ อ๋อเอามาซ่อมแหละ อันนี้ได้3แล้วเราเหลืออันเนี้ย ไอ เถาวัลย์เหรอไม่ใช่เถาวัลย์ <laughs> มันน่าจะเป็นต้นที่อยู่ในน้ำใช่ไหมเรียกต้นอะไรวะ ต้นอะไรต้นกกต้นอะไรนะเขาเรียกต้นอะไรวะนึกออกนะนึกภาพออกแต่จำชื่อไม่ได้โอ้โหเพื่อนแป๊บเดียวคือจะทุ่มนึงแล้วเหมือนยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยอ่ะโอ้โหเซ็งว่ะ ถ้าปีนขึ้นไปได้อ๋อมันมีไอ้นี่นี่ว่ะหรือว่าไอ้ตัวคริสตัล สามารถเอามาเปิดทางไปเมืองได้วะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมนะ เป็นไปได้ปะ ก็อาจจะเป็นไปได้ ตรงนี้มีของนะ เอ้ยขึ้นได้เลยนะไม่ต้องฟาดฟันอะไรใดๆทั้งนั้น ยิบ ขอ charcoal ให้หนูหน่อยค่ะไม่มีวะ ไม่มี charcoal นะคะ อันนี้มันเดินไปได้เรื่อยๆเลยใช่ปะ โอ้ยมันติดแต่ดิอาจจะต้องฟันต้นไม้ โอ้โหมันติดไปหมด ออกมาทางนี้ มา อันนี้ต้นอะไร ต้นเบอร์รี่ อ๋อ สตรอเบอรี่เหรอ เอาไปปลูกนะเฮ้ย ตรงนี้มีของโอ้อย่างเยอะ เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน เฮ้ย มันดูไปได้แบบเรื่อยๆเลยปะ ไม่มีที่สิ้นสุด มันเป็นเกาะทางฝั่งแบบซ้ายมือ ไอ้ขวามือ อันนี้เจอของยิบ อันนี้มันเหมือนทำอะไรได้เลยปะ มันต้องเอาอะไรมาวางปะเนี่ย หรือเป็นแค่ พอบซ่าปลักหักพัง เมื่อกี้เหมือนเห็นสมบัติแล้วก็ต้องไปเอาสมบัติ เปิด โอ้โห ได้ของค่ะ ได้ของ แล้วไปทางไหนต่อ มาทางนี้ ข้างหน้ามีอะไร ข้างหน้ามีทางไปตรงนี้ได้ นี่เอ้ย มีนะน่ะ มีนะน่ะ ไปได้นะน่ะ แต่2 ทุ่มแล้วอะพรุ่งนี้ค่อยมาก็ได้ หรือก็ฟันไปเลยวะ ตรงนี้ก็ไปได้อะ อันนี้คือ อะไรอะ ทำอะไรได้ ไม่รู้ ทำอะไรได้ไม่รู้ ตรงนี้ก็เหมือนจะไป ข้างหน้าก็เหมือนจะไปได้ เอ้ย ไปได้นะ ลองดูไปก็ได้เนี่ย ไปโบ๊ะ ได้ของ ทางไป ทะลุ แม่น้ำ ตรงนี้มี อ๋อ มันมาวนๆ เฮ้ย อะไรอะ เราไปยังไงอะทางนั้นอะ ขอลองดูก่อน อ๋อ มันวนมาตรงนี้ด้วยว่ะ อะไรตรงนี้มันจะขึ้นไปยังไงวะน่ะ อ๋อ ทางนี้ได้ไหม เลาะทางนี้ได้ปะ ทางนี้ นี่ไง โอ้โห ได้ของอีกแล้ว ไปทำอะไรก็ไม่รู้ เก็บไว้ก่อน อุ้ย มีตัวอะไรเฝ้าด้วยอะ เฮ้ย มันมีของนะ อันนั้นนะคืออะไรก็ไม่รู้อะ เราต้องหาทางไปให้ได้อะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้หรอก เพราะว่ากลางคืนมันน่ากลัวอยู่เด้อ พอมันเป็นกลางวันอะมันไม่ค่อยมีตัวอะไรนะ แต่ทำไมพอมันเป็นกลางคืนแล้วอะมันมีตัวอะไรแบบโผล่มาเต็มเลยเนาะ สังเกตปะ คิดเหมือนกันใช่ปะ หรือว่าจริงๆแล้วเกาะนี้นั้น อาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ ก็เป็นได้ พลังงานอะไรก็ไม่รู้แหละ เก็บอันนี้กัน นี่ไงที่เขาต้องใช้อ่ะ ลีด ต้นกก กก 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 กกอะไรนะ กกอะไรสักอย่าง ฟันเชาะ เชาะ เชาะ เก็บไปเผื่อเลย เก็บไปเผื่อ เกมนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่นอนอ่ะ มันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นปะ แบบว่าเราจะสลบกลางป่าไหม หรือ เราต้องไปนอนที่โรงพยาบาลหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ อันนี้ไม่รู้เนาะ หรือเราลองไม่นอนสักคืน เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ อะไรอะ เอาแล้วดูเพลงอย่างน่ารักน้องไปไหน ป๊อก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  เฮ้ยโอ้โหเขาหมุนเป็นวงกลม <laughs> เขาพาเรามาดูสมบัติปะเออน้องพาเรามาดูสมบัติพอดีแล้วเพลงอย่างชอบเลยตุงตุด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 ุง เปิดเขาแจกสมบัติเยอะมากเลยเนาะเยอะแบบเยอะมากมากแบบมากๆได้ของ แต่เราอยากได้ชาโคดิ มันต้องลงเมืองใช่โบ และไอ้พวกบอลงเบอร์รี่นี่คือเราเอาไปทำอะไรเราไม่เห็นต้องกินอะไรเลยอะ หรือว่า ต้องรอเขาทำเสร็จแล้วเหรอหรือไงไม่รู้อะ หรือไอ้เสาอันนี้มันสามารถเอาอะไรมาวางได้หรือเปล่า ยังไงกันนะมีหลายเสามากเลย อันนี้คือ touch คืออะไร บุ๋ง อ๋อเดี๋ยวสีแดง เดี๋ยวอันนี้ปริศนาปะปริศนาฟ้าแลบ บึ้ง เอาทำยังไงอะสีแดงไง สีแดงสีฟ้าเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สีแดง สีฟ้า สีฟ้าแล้วก็สีเขียวเอออ๋อได้ของ เยี่ยม เอาอีกทีได้ปะอีกทีได้ปะ มีอีกปะ เรื่อยๆเลยไหม สีอ๋อหมดแล้วหมดแล้วหมดเลยวะ <laughs> อันนี้เราเปิดไปแล้ว เออบ้านเราอยู่ไหนแล้วทีเนี้ย โอ้ยเที่ยงคืนแล้วจ้าเที่ยงคืนแล้วจ้า แล้วไปทางนี้ได้ปะทางนี้ไปทางนี้แล้วมันจะไปทางไหน เหมือนทางนู้นจะมีทางไปมีของอ่ะอุ้ยมันทางมันซอกแซกมากเลยอ่ะมันดูให้เราสำรวจได้เยอะมากอ่ะ ตรงนู้นตรงนี้ก็มีของ มันเจอมันจะไม่เก็บไม่ได้หรอกเก็บหมดอ่ะ เก็บหมดครับ เออทางนี้ลงได้ปะ เหมือนจะได้หรือเหมือนจะไม่ได้เหมือนจะได้หรือเหมือนจะไม่ได้ วนมา มันน่าจะมีอะไรที่เรายังมองไม่เห็นอีกหรือเปล่าโอ้ยตรงนี้มีของแน่นอน อ๋อมันวนกลับมาแถวบ้านเราแล้วปะเนี่ย เราเดินเป็นวงกลมเหรอเนี่ย เหมือนเราจะเดินเป็นวงกลมนะเออใช่เลยอันนี้เรือ มันต้องใบพัดเอาเราต้องซ่อมเรือเราเหรอเนี่ย เออว่าเรือนี่ว่า เรือที่อับปาง โอ้โหไม้อย่างเยอะ อันนี้คืออะไรอ่ะก๊าซใช้กระจกอ๋อใช้ทรายกับ โอ้โหชาโคอีกแล้วอะ ที่เตาเผา แล้วก็ ไอ้นี่คืออะไรอะ แผนที่เหรอ หาได้จากไหนก็ไม่รู้เครื่องยนต์ เรือ ใบพัดเรือ มันยังไม่ใช่ตอนนี้แหละตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องซ่อม เรือของเรา เฮ้ยนี่มันเกิดใหม่ปะเนี่ยหรือเราลืมเก็บวะหรือไงเนี่ยเหมือนได้เก็บไปแล้วเปล่าตรงเนี้ย แต่ก็ดีแล้วล่ะ drop ให้เราใหม่ เกาะมันใหญ่มากเลยเนาะเราจะสำรวจเสร็จกี่โมงตรงนี้เหมือนจะมีอะไรสักอย่าง มีเกลือ ตรงนู้นมีของวิบวับวิบวับปิ๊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 บปั๊บ เก็บ search search อยากไม่ได้มาอีกแล้วอะวันนี้มันอยากได้ charcoal ดิ charcoal จะได้กี่โมงหรือถ้าเราเผาไม้มันจะช่วยปะ นี่ไง โอ้ มันทำอย่างนี้ ไม่รู้ไงเราไม่รู้ <laughs> จะไปหาในเหมืองด้วยไหนไม่มาคลิกดูว่าโถ่เอ้ย เสียเวลาไม่ราจริงหรอยอะทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะดิฉันนะ อันนี้เราใส่ไม้รอได้ปะ เผื่อเราเอาไปซ่อมเรือเรา ส่วนอันนี้ก็รอ charcoal อันนี้ได้ยัง ได้ไหม1 2เยี่ยมเลย อันนี้คือ tutorial คือครบแล้วเหรอ อันนี้ทำอะไรได้อะ อันนี้ทำแร่ copper เฮ้ยนี่ไงเราไปเมืองได้แล้วไปเลยปะล่ะไปเลยปะไปตอนนี้เลยปะ ไปเลยปะล่ะเออจริงด้วยทางไปเมืองจริงๆด้วยเปิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เฮ้ยทำไมผีมันเยอะขึ้นวะ เฮ้ยตอนแรกมันมีผีแค่2ตัวไอ้ตัวเดียวที่มันโผล่มา2แล้วเพื่อน โอ้ยกูกูกู เฮ้ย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 อย่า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  โอ้ยมันพาเพื่อนมาด้วยว่ะงงเลยอันนี้เราได้อะไรอ่ะ เราได้ บัวรดน้ำเหรอ ไอ้นี่มันบัวรดน้ำกับอะไรอันนี้จอบ อย่าบอกนะว่าเราสามารถที่จะ ทำสวน ไร่นา โอ้ยมันตี 3แล้วดินอนก่อนปะเฮ้ยทำไมมันมีแสงอะไรวิบวิบวับวับไปเมื่อกี้นี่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  อ๋อเขาแค่นำทางเราไปนู่นอะไปในเมืองแต่ว่าเราไปพรุ่งนี้ก็ได้เนาะเรานอนกัน เออสรุปเกมนี้มันต้องนอนหรือมันไม่ต้องนอนวะงงนะ งงปะ แต่ถ้าไม่นอนก็ดีเฮ้ยเหมือนฝนจะตก หรือเปล่านะจ๊ะ ออกมาดูดิฝนตกจริงเปล่า เออตกจริงด้วย เดี๋ยวเราไป ในเมืองนะเขานำทางเราไปแต่ว่าขอลองขุดกันได้ปะขอขุด ลองเอ้ยโอ้โหขุดได้จริง โอ้โหขุดจริงว่ะของจริงเลยนี่ของจริง แล้วปลูกอะไรได้ จริงๆแล้วอ่ะมันมีที่หนึ่งที่เราอยากจะไปก่อนด้วยนะ ไอ้ที่ที่มันจะปีนสะพานขึ้นไปอ่ะขึ้นไปเอาไอ้ตัว คริสตัล ที่เอาไว้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งจำได้ปะ เราจะไปก่อนดีปะหรือว่าเราจะ ไปในเมืองก่อน ไปในเมืองก่อนก็ได้เนอะ <laughs> อยากไปในเมืองก่อนว่ามันทำยังไง ว่ามันมีอะไรไม่ได้ทำยังไงอยากรู้มันมีอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ ระหว่างนี้เราก็ทำของรอไว้ก่อน เราไม่อยู่กลับมาก็จะได้ของเลย เหลือสอง หรือสองหรือเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยกลับมาหาของต่อ มันมีอะไรให้ทำเยอะไปหมดเลยเนาะมันมีกล่องเก็บของได้ปะตอนนี้เหมือนของในตัวเราเยอะมากเลยนะ เนี่ยมันจะเต็มแล้วเนี่ย อันนี้คืออะไรเลี้ยงสัตว์ได้ปะเอ้ยเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยเหรอมันก็จะดีมากๆเลยนะ มันก็จะดีมากๆเลย ในวันที่ฝนตกเอาผีไม่อยู่นี่หว่าแสดงว่าพวกสัตว์ประหลาดทั้งหลายมันจะออกมาแค่ตอนกลางคืนถูกต้องปะ ใช่ดิ เฮ้ยนี่เราได้อะไร เอาไว้ฟาด เอาไว้ฟาดแซ่ปะแซ่แหละแซ่ ฟาดก็ให้ เออดีว่ะงี้เราสู้กับผีได้แล้วปะเนี่ย ต้องลองไหม ฟาด ลองฟาด ก่อนฟาดก็ไปเมืองก่อนนะ <laughs> โอ้ดูดิเมืองเป็นนี่อุ้ย มีคนนะเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังเด้อ กด M ไปดูนี่ไงไปหาคุณตาที่ทาวน์ฮอลล์เหรอ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเรา สรุปเรามาไงเราติดเกาะใช่ปะ เราน่าจะติดเกาะอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยนี่อัปเกรด มันโอ้โหเดี๋ยวเราต้องไปสร้างมาหนึ่งอันโอ้นี่ไงของมันเอาไว้อัปเกรดอันนี้จริงๆด้วย นี่ไงโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมด แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้คือโต๊ะค้าหรอ เออ เอาซื้อได้ดิโอ้โหเสียเงินนี่หว่า เมื่อกี้เสียไปเท่าไหร่นะ ไม่แพงมั้ง นี่เขาพาเรามา คนนี้คือใครอ่ะ โอ้สวัสดี ฉันไมโลนะแล้วก็ฉันเพิ่งเริ่มทำเครื่องประดับนะเป็นงานอดิเรกอะ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากที่หินแตกต่างจากการทำเครื่องประดับมากแต่ก็มีความคล้ายคลึงกันในหลายๆด้าน ก็คือเอาหินมาทำเครื่องประดับซึ่งปกติเราจะใช้แหละอัญมณีอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ปกติแล้วฉันจะซื้ออัญมณีและโลหะจากซัพพลายเออร์ในแผ่นดินใหญ่อะมันฉันไม่ค่อยชอบสำรวจถ้ำเท่าไหร่นะอุโมงค์มันก็มืดๆนะและแมงกะมุมมันก็เยอะไปหมดเลยดิ ไม่หรอ ในถ้ำมีแมงมุมด้วยหรอเย้ฉันปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ที่ชอบผจญภัยละกันอย่างเช่น ซิเวียช่างตีเหล็กของเราอะนะเธอเล่าฉันฟังว่ามีกฎเพียง3ข้อเมื่อเธอไปสำรวจถ้ำอะ จะต้องจุดคบเพลิงไว้นะอย่าให้โดนแมงมุมขยุ่มหลังคานะคะแล้วก็แมงกินปลาหมากัดกระพุ้งกุ้น แล้วก็จำเส้นทางหนีเอาไว้เพราะจะหลงได้ง่ายมาก โอ้ไอที่เราเข้าไปแล้วมันแบบวืดวืดอันนั้นมันคือแมงกะมุมเหรอ ฉันได้แรงบันดาลใจในการทำเครื่องประดับด้วยวิธีที่ธรรมชาติ เธอพอจะรู้จักใครบ้างที่อาจจะสนใจเรียนรู้ในการทำเครื่องประดับนี้บ้างไหมอ่ะ มันเป็นงานอดิเรกที่คุ้มค่ามากเลยนะและฉันอยากจะแบ่งปันความสุขจากการทำงานอดิเรกนี้ให้กับคนอื่นๆด้วยอ่ะ ก่อนจะรู้จักใครตอนนี้เรายังไม่รู้จักใครเลยรู้จักคุณคนแรกเลยค่ะคุณไมโร ไมโรคะ แล้วเราจะต้องไปทางไหนต่อ ตอนนี้คือฮัลโหล อ๋อมาอยู่ใหม่กันเหรอ เดี๋ยวนะเราเคยเจอกันหรือเปล่าฉันชื่อบอนทัสซอเราต้องอีดีจาด้วยปะอีดีจา ฉันนะเคยแบบก่อสร้างสวยๆและโอ้และอีกอย่างแล้วก็ใช่แล้วฉันสะสมหนังสือโบราณด้วยนะจ๊ะอีนี้ยินดีต้อนรับสู่ตลาดของฉันนะจ๊ะแล้วก็มันเป็นห้องสมุดเคลื่อนที่ด้วย <laughs> มั่นใจได้ว่าเราจะกลายเป็นเตือนฉันด้วยนะว่าชื่อของเธอได้ชื่ออะไรหมายถึงว่าเขาไม่รู้จักชื่อเราใช่ป่ะแต่แบบอยากจะสนทนาด้วย วันนี้นะจ๊ะอีนี้ฉันจะช่วยคุณได้อย่างไร บางทีอาจจะเป็นก่อสร้างเครื่องพ่นน้ำที่ทันสมัยเพื่อลดน้ำพืชผลของคุณก็ได้นะจ๊ะอีนี้ ฉันเป็นคนชอบอ่านหนังสือการขายภาพวาดช่วยฉันมีกินมีใช้ แต่หนังสือและหนังสือช่วยหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณนะจ๊ะอีนี้จ้า ฉันกำลังพยายามรวบรวมหนังสือที่สูญหายล่ะ Lost Library ของฉันในครบที่ดีบนก้อนลูมาที่ส่วนสุดท้ายในจิ๊กซอว์ปริศนาตลอดชีวิตของฉันนะจ๊ะอีนี้ อีนี้จ้า บางทีเธออาจจะได้เคยได้ยินมาบ้างว่าครั้งหนึ่ง บางทีคุณอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่าครั้งหนึ่งเคยมีอารยธรรมโบราณสี่แห่งอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ได้แก่ยูคาตาลี โทคานี อาชิลีและสโปคาลาหรืออะไรสักอย่างโหชื่อแต่ละชื่อโคตร advance <laughs> อย่างไรก็ตามนะ พวกเขาแต่ละคนก็ที่หนังสือที่น่าสนใจไว้คนละ5 เล่มนั่นก็คือ5 คูณ 4รวมเป็น25 เล่มไม่นะเอา20 เล่ม เดี๋ยวเป็นพ่อค้าแบบใด ว่าแต่ คุณเก่งเรื่องการหาหนังสือโบราณมากกว่าฉันเรื่องคณิตศาสตร์หรือเปล่า <coughs> โอ้ยโอ้ยบางทีคุณอาจจะคิดถึงฉันบ้างเวลาที่คุณเจอหนังสือแล้วนี่ เพียงวางมันไว้บนชั้นวางในรถเข็นของฉันนะอีดีจ้า โอ้โหก็คือทุกคนนั้นเริ่มใช้งานแล้วละดิ <laughs> ก็เจอแต่ละคนทุกคนแบบโอ้ใช้งานกูอีกแล้วอ่ะอันนี้ใครนะคะ เราต้องคุยกี่คนนะสวัสดีจ้า ฉันซีเวียนะมีเครื่องมือที่ต้องรับคมไหมใช้ของฉันได้เลยนะฉันไม่ถือสาหรอกจ้า อ่ะให้เราทำได้ฟรีอันนี้คือให้เราอัปเกรดใช่ไหมบอกรับคม ไม่รู้ว่าเธอเคยได้ยินใครบอกเรื่องนี้หรือเปล่านะแต่ฉันน่ะเป็นคนเมืองมาก่อนแต่หลังจากที่ฉันได้ย้ายมาอยู่บนเกาะแห่งนี้การตีเหล็กก็กลายมาเป็นอาชีพที่ฉันชอบอย่างรวดเร็ว ฉันขุดหาสิ่งของทุกอย่างที่ต้องการจากถ้ำที่ลึกที่สุดบนเกาะมันมืดมากเลยนะแล้วก็อันตรายสุดๆไปเลยอะแต่ฉันก็ชอบมากเลยนะ พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วว่าถ้าเธอมีเพื่อนที่ไม่กลัวอันตรายเลยนะแล้วก็ชอบทำงานหนักๆอะบอกให้พวกเขาไปลองเป็นช่างตีเหล็กดูสิมันสนุกมากเลยละเธอจ๋า ไปแล้วคุยกันเราเสร็จก็คือ อันนี้คุยเสร็จยัง คุยเสร็จหรอปะ อ๋อยังนี่ว่ะ นี่เขาเป็นช่างตีเหล็กใช่ปะแบบชอบการเป็นชนพายอะเธอจะไม่ได้มีชีวิตอยู่จนกว่าเธอจะรู้สึกถึงแผ่นดินไหวสั่นสะท้านแล้วก็สงสัยว่ามันเป็นการถล่มของดินหรือเป็นเพียงแค่ท้องของเธอที่กำลังร้องโคคาโคคาก็คือหิวเหรอหรือยังไรงง ยังไงก็หากเธอรู้จักใครสักคนที่ไม่กลัวอันตรายเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำงานเก่งๆก็โปรดส่งมาให้ฉันหน่อยนะการตีเหล็กอาจเป็นอาชีพที่พวกเขาใฝ่ฝันนะอันนี้มันขายคอร์สปะเนี่ย <laughs> ขายคอร์สตีเหล็กเหรอโอ้โหแล้วแม่ง4 ทุ่มแล้ว สรุปเรามาทำอะไรในเมืองนะ <laughs> สรุป town hall อยู่ตรงไหน อันนี้ใช่ town hall บออ๋อนี่ไงเขาอุตส่าห์นำทางไปเราไม่ถึงสักทีอ่ะ อุ้ยโอ้โห เมืองแห่งนี้ช่างใหญ่เหลือเกินข้างหน้าคืออะไรเป็นวังมะเนี่ย town hall แหละ ไหนล่ะไทยนี่ไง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 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้คุณเป็นใครคะเดี๋ยวมาคุยด้วยไปคุยกับคนนี้ก่อนจะมืดแล้ว เธอเป็นคนมาใหม่ที่จะมาทำงานในระบบราชการเลื่อนเหรอ คือไงให้เราเป็น ข้าราชการเหรอหรือไง ฉันเฮอร์เบิร์ต เธอมาชมนิทรรศการอะไรการสแตมของเราเหรอไม่หรอกเดี๋ยวนะฉันขอเดาดูก่อนเธอทำงานที่แผ่นดินใหญ่ใช่ไหมเครียดมากเลยเลยสิท่า มันทำให้เธอรู้สึกไม่สมหวังว่างเปล่าใช่หรือเปล่า เธอเลยลาออกจากงานมาที่นี่และก็ซื้อคาราวานของลุงเจฟฟี่ตามอำเภอใจกันหรือ ช่างน่ารักจริงๆ ฉันแน่ใจว่าพ่อแม่ของเธอคงจะตื่นเต้นมากเลยสินะ แต่ใครจะไปตัดสินฉันได้ฉันประทับตราเอกสารเพื่อหาเลี้ยงชีพอ๋อลุงทำงานราชการก็เลยถามว่าหนูว่ามาทำงานใหม่หรือเปล่าใช่ไหม หญ้าที่นี่นะเขียวกว่าจริงหรือไม่คำตอบก็ต้องซื้อใบอนุญาตประกอบอาชีพ What คือไงอะเราต้องสมัครเป็นพลเมืองที่นี่อะหรือไง เหมือนกับการปลูกต้นไม้เธอต้องดูแลมันเฝ้าดูมันเติบโตแล้ววันหนึ่งมันจะเหี่ยวเฉาและตายไปเพราะเธอลืมรดน้ำมัน What เรามีนวัตกรรมที่เรียกว่าฝนนะคะคุณลุงแต่หากเธอรดน้ำมันทุกวัน มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ดูสิ้นหวังน้อยลง ทำไมลุงดูแบบ ดังนั้นแล้วเธอพร้อมจะแลกความหวังเล็กๆน้อยๆเพื่อโอกาสเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่นี่หรือยังล่ะ อ๋อ อันนี้คือเรามาคุยหรือว่ามาฟังลุงบ่น เธอไม่จำเป็นต้องตอบแล้วนะฉันรู้ว่าเธอต้องตอบ ก็เลือกให้มันอย่างชาญฉลาดหน่อยละกัน What อ๋อ เราต้องเลือกเหรอว่าเราจะเป็นสายไหน สายเชี่ยวชาญนะคะศิลปะในการปรุงอาหารด้วยวัตถุดิบในท้องถิ่น เฮ้ยโอ้โหมีสายต้มเบียร์ด้วยเหรอ เชดสายต้มเบียร์ว่ะ เราจะต้มเบียร์ไปทำอะไรอะ เอาไปขาย สายอันนี้สายอะไร สายหาสมบัติปะนักล่าสมบัติ อันนี้สายอะไร blacksmith เหรอตีเหล็กเหรอตีเหล็กด้วยทรัพยากรจากถ้ำนี่ก็ต้องลงถ้ำตลอดเลยดิสายตกปลา นักตกปลาในตำนานชาวประมง อันนี้สายอะไรอะสายจิวเวลรี่ค่ะอ๋อที่เขาบอกใช่ไหมว่าแบบ อ๋อโอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมทุกคนถึงเหมือนขายคอร์สอาชีพตัวเองมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะเธอจ๋าอันนี้ทำเครื่องประดับนะความยากลำบากโอ้โห3 ดาวเลยแสดงว่าหาของยากจริงอันนี้สายอะไรอะทำไมมันขึ้นเป็นรูปกะโหลกอะความยากอ๋อนักโบราณคดี ฝึกฝนศิลปะและซ่อมแซมโบราณวัตถุเอาอย่างนี้คือแบบ คือไงเราต้องทำทุกอย่าง ทุกอย่างเลยดิ จริงๆเราทำทุกอย่างอีกก็ได้ป่ะแต่เราไม่ต้องเลือกสักสายก็ได้ป่ะ อันนี้คือคอร์ส0 บาทความยากคือระดับ3กะโหลกอันนี้ความยากระดับ3ดาวทำแบบจิวเวลรี่ อันนี้เป็นชาวประมงความยากระดับ2ทำอาหารความยากคือโห1เองเหรอก็คือต้องหาวัตถุดิบมาทำอาหารและขายอย่างงี้ปะ อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ต้มเบียร์อุ้ยมันอยากเลือกหลายสายเลยเราต้องเลือกแค่สายเดียวเหรอถามจริงจริงๆอยากเป็นนักโบราณคดีมากเลยอะถึงเราจะเลือกอาชีพอื่นอะแต่เราก็สามารถทำนั่นทำนี่ได้ปะแบบว่าไม่จำเป็นต้องเลือกอันนี้แล้วทำอันนี้อย่างเดียวอะไรอย่างงี้ เอาจริงๆคืออยากทำอันเนี้ยอยากทำอาชีพทำอาหารเอาอาหารไว้ก่อนนะอย่างน้อยก็หาของได้ อันนี้ก็น่าสนใจนะเอาจริงอยากทำทุกอาชีพเลยไม่ได้อยากจะแบบฝักใฝ่อาชีพใดอาชีพหนึ่งอะแต่เลือกอันนี้ไปก่อนแล้วกัน จะเป็น professional profession จะเป็นอันนี้ใช่ไหมเลือกแล้วจ้าแล้วก็เลือกแล้วอะเลือกแบบมีโอ้โห ต้องไปหาปรมาจารย์เอนโซ โอ้ย คือไปตอนนี้เลยอะนะเราไม่นอนก็ได้ใช่ปะ เฮ้ยเลือกใหม่ได้ปะลุงถ้าหนูไม่อยากเป็นอันนี้แล้วหนูเลือกอีกได้ปะ สูตรอาหารสำหรับมือใหม่เป็นยังไงบ้างหวังว่าคงจะไม่ต้องเสียน้ำตากับเตารสชาติอาหารเค็มไปให้มันเสียอารมณ์หรอกนะโอ้โห แต่ละคำพูด เธอสามารถซื้อใบ อนุญาตอาชีพอื่นได้เสมอเอ้ยนี่ไง นี่ไงโอ้ลุงมัน500เองโอ้โหเดี๋ยวมาซื้อหมดเลยเดี๋ยวมาซื้อกันอาชีพแรกเป็นแม่ครัวไปกันเป็นเชฟแล้วเดี๋ยวมาซื้ออาชีพอื่นโอเคก็ว่าอยู่มันไม่น่าทำได้แค่อาชีพเดียวหรือเปล่า นี่ไงอันนี้คืออาชีพนักโบราณคดีวะ โอ้โหมีรถด้วยหรออยากได้สักคันหนึ่งจังเลยอะ วัน รถลุงวะ แล้วลุงคำพูดลุงคือแบบโคตรแทงใจดำนะแต่ละคำพูดอะ เราอาจจะต้องมาพัฒนาบ้านเมืองนี้ไหมเธอคิดเหมือนกันปะมันเหมือนมันมีอะไรให้ทำเยอะมากเลยแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเปิดใช้งาน บ้า อันนี้คือเราต้องมาร้านนี้หรือไม่โอ้ยมันวิวดีมากเลยเนาะที่เนี่ย เฮ้ยมันมีท่าลงท่าเรือ สำหรับ part นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่
จริงๆแล้วอาจจะ อนาคตจะมี
คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
คนมาเที่ยวเกาะ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel
หรือเปล่า
SweetieG_STM ด้วยนะคะ
ต้องมาร้านนี้ไหม
บ๊ายบายเจอกันวัยรุ่น
มันยังไม่เข้าไม่ได้หรือว่ามันต้องรอตอน